ร่วมกันค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลาม กับสำนักจุฬาราชมนตรี ในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลาม ร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ดุลยภาพและความสมานฉันท์เพื่อความมั่นคงของประเทศและอุมมะห์ สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง 1,000 บาทต่อปี รับบัตร iPlus เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬารับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตะกาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร 084 744 1166 หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับต้องขอชุกรนะครับขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาสทีมงานรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแม่ยิดาวุฒินะครับหรือว่าวุฒิหมัดอดัมดำเนินรายการคู่กับท่านอาจารย์อับดุลบาซิตบูมันนะครับสนทนากับท่านดร.วิสุทธิ์บิลลาเตะนะครับเพื่อที่จะ ให้ท่านเนี่ยได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของพระบัญชาของอัลลอฮฺตะอาลา ครับและก็แบบอย่างบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในเรื่องราวของปรากฏการณ์ในสังคมที่เกิดขึ้นนะครับเราจะหาทางออกในวิถีอิสลามอย่างไรนี่คือ ใน การสนทนาในช่วงชวนคิดชวนคุยและก็รายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามที่ผลิตรายการโดยสำนักจุฬาราชมนตรีและศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้และสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับที่เราดำเนินรายการมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับนี่คือเรื่องราวของรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามอาจารย์วิสุทธิ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับอาจารย์อับดุลบาซิตครับ
ครับวะอะ
อัสสลามุอะลัยกุม
ลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับวันนี้นะครับอาจารย์บาซิตครับ ที่จะบอกกับท่านผู้ชมคือจะต้องฟังในคนที่ ชอบ ชอบเรื่องชาวบ้าน
ครับฮะ
<laughs> ชอบเรื่องชาวบ้านต้องฟังคนที่ชอบเปิดเผยความลับของชาวบ้านก็ต้องฟังอีกนะครับว่า
อืม ครับ
อัลลอฮ์บอกไว้อย่างไรบ้างสำหรับคนที่ชอบนินทาชาวบ้านสำหรับ นี่เลยขอบเขตแค่ไหนอย่างไรในการที่บางครั้งเป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วยอาจารย์
อืมครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีคือมองผมกรอบถอดมาเลยนะครับว่าในเรื่องราวของคดีไปในคือถ้าภาษาการตลาดในวิชาชีพของสื่อมวลชนเนี่ยนะครับขายดีเลย
อืม
เรื่องอะไรที่เรารับรู้เรื่องอย่างชาวบ้านมาปั๊บเนี่ยไปซุบซิบซุบซิบปั๊บโอ้คนอยากจะรู้อยากจะฟัง
อืม
ทีนี้อิสลามยังไง
ครับ
อันนี้วันนี้สนทนากันอาจารย์
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ผมว่าในเมืองไทยของเราเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้สื่อทั้งหลายเนี่ย สื่อที่เรียกว่าเอาความชั่วของผู้อื่นมาประจานเนี่ย แต่จะเป็นสื่อที่เรียกว่าได้รับความนิยม
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็ชาวบ้านอยาก
คือเขาจนกระทั่งเขาบอกกันว่า ข่าวที่ชั่วเนี่ย
อืม
คือออกให้ฟรี แต่ข่าวเรื่องคนดีๆเนี่ยต้องเสียเงินนะ
อืม
ต้องเสียเงินคือต้องเสียเงินให้ถึงจะออกให้แต่ถ้าข่าวเกี่ยวกับคนชั่วเนี่ยคือยินดีมาออกให้เลย
ครับ อืม คือ
ออกให้เพราะว่ามันขายได้สะท้อนว่า นิสัยของคนเนี่ย ชอบเสพความชั่ว
อืม
ชอบเสพข่าวที่ชั่วๆซึ่ง ผมว่าอันตรายนะครับเพราะว่าตราบใดก็ตามที่ข่าวชั่วออกมามากมันเป็นเหมือนการผลิตซ้ำความชั่ว
อืม อืมอืม
เด็กๆที่บริสุทธิ์เติบโตมารับรู้แต่เรื่องความชั่วแล้ว
อืม
เขาจะรักษาสีขาวของเขาไว้ได้ยังไง ในเมื่อสังคมเนี่ยมันถูกแต่งแต้มไปด้วยสีที่มันชั่วร้าย สีดำ ใช่ครับอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันอันตรายนะ
เออ
ดังนั้นผมเห็นว่าปัจจุบันนี้สังคมเปลี่ยนมาเป็นสังคมที่ เรียกว่าเห็นอะไรที่แม้จะเป็นความชั่วก็ชาชิน
อืม
และก็เฉย
อืม
โอ้มันมีผลไปอย่างนั้นเลย
เมย ใช่ชินชามันเป็นเรื่องชินชามาก
ครับ
เอาแต่ข่าว เรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน ใช่ไหมครับ
อืม
ข่าวชู้สาวสำคัญน่าหนังสือพิมพ์บันเทิง
อืม ครับครับ
ชู้สาวคนนั้นเป็นกิ๊กคนนั้นคนนี้กิ๊กคนนี้ แล้วก็ข่าว ที่ทำลายที่ใส่ กุขึ้นมามากมายเพื่อจะทำลายคู่แข่งทั้งในคู่แข่งทางธุรกิจคู่แข่งทางการเมืองคู่แข่งทางสังคมคู่แข่งของความมีหน้ามีตาชื่อเสียงใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับครับ อืม
เหล่านี้เป็นต้นซึ่งทำให้มันมีแต่การห้ำหั่น และทำให้ความเป็นพี่น้องในสังคมเนี่ยเหือดหายไป
อืม
อย่างน่ากลัวทีเดียว
แต่มันเป็นเรื่องจริงอาจารย์ถ้ามันเป็นเรื่องจริงที่ จะต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับใน
ไม่ หรอก ความจริงทุกอย่าง
ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
ความจริงทุกอย่างย่อมปรากฏ
ครับ
แต่ว่ามันควรจะปรากฏในเวลาและในกรอบที่เหมาะสมของมัน ใช่ไหมครับในกรอบและในเวลา
อืม
นะแม้กระทั่งความดีเนี่ยในอิสลามของเราเนี่ยการจะเผยแผ่ความดีออกไปยังต้องดูกาละและเทศะ
อืม
อืม
ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเคยได้ยินรอซูลุลลอฮ์เนี่ยบอกว่า ใครก็ตามกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ผู้นั้นจะได้เข้าสวรรค์
อืม
ครับ
นะครับ
ครับ
มังกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์
อืม
ใครก็ตามถ้ากล่าวคำนี้แล้วคือกล่าวออกมาจากใจ
ครับ
ได้เข้าสวรรค์แน่นอน โอ้อบูฮุรอยเราะห์ได้ยินแล้วก็รู้สึกยินดีมาก
ครับ
ดีมากรู้สึกดีมากดีใจมากเลยรีบจะออกไปบอก
อืม
รีบจะออกไปบอกกับ
ครับ
คนทั้งหลายเจอกับท่านอุมัรจะไปไหน
ครับ
แล้วก็อบูฮุรอยเราะห์บอกฉันได้ยินรอซูลุลลอฮ์กล่าวอย่างนี้ฉันจะไปบอกจะไปแจ้งให้คนทั้งหลายได้รับรู้จะได้ดีใจ
อืมอืม
ครับ
รอซูลุลลอฮ์อุมัรเนี่ยไม่ให้ออกดึงเอาไว้
อื
อ้าว
ม
ดึงเอาไว้แล้วก็ไม่ให้ออก
อืม
แล้วก็พาไปที่รอซูลุลลอฮ์บอกว่ารอซูลุลลอฮ์ การที่จะบอกเขาพวกเราในเวลานี้เนี่ย คนที่ไม่เข้าใจก็จะเข้าใจเอาไปว่า ถ้ากล่าวคำนี้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร
อื
ใช่ไหมลาอิล
ม
ลอฮ์แล้วก็นั่งนั่งนอนนอน
ใช่
ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้เข้าสวรรค์เพราะได้กล่าวแล้วนี่
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
กลัวคนจะเข้าใจผิดแบบนั้นต้องให้เวลาในการทำความเข้าใจอีกสักนิดหนึ่งแล้วค่อยบอกดีไหมรอซูลุลลอฮ์ก็เห็นด้วยนะ
อืม อืมอืม
ก็หมายความว่า แม้กระทั่งสิ่งที่เป็นความดีความงามความถูกต้อง จะบอกออกไปเนี่ยยังต้องดูกาละและเทศะว่า
อืม
แล้วใครล่ะที่จะรับสารของเราเหมาะไหม ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เป็นอย่างนั้นนั่นภาษาอะไรกับความชั่ว
อืม
ใช่ไหมความชั่วที่เอามาเผยแพร่กันออกไปเนี่ย
ครับ
มาแพร่เหมือนกลายเป็นโรคระบาดเนี่ยนะมันคงไม่เหมาะนะครับ เรามีขอบข่ายว่าการที่จะกล่าวหาใครสักคนหนึ่ง
ครับ
มันต้องมีมูลความจริง และถ้าเราจะไปเผยแพร่ต่อสาธารณะเนี่ยมันต้องเป็นการเผยแพร่แล้วสามารถยับยั้งความชั่ว
อืม
และยับยั้งคนที่จะตกเป็นเหยื่อของความชั่วนี้
ครับ
เจตนาต้องเป็นแบบนี้ แต่ถ้าแค่ประจานให้คนเขาว่าอับอาย ใส่สีตีข่าวเข้าไป
อืม
นะครับเพียงเพื่อจะคนมันเป็นคู่แข่งกันนี่ใช่ไหม
อืมครับ
อืมครับ
คนก็อยาก
ครับครับ
อืม
ให้คนนั้นมันย่อยยับ
ครับ
อับปางลงไปเราจะได้เด่นอยู่คนเดียวอย่างนี้นี่คือการประจานซึ่งถือเป็นความผิดที่ ร้ายแรงอย่างหนึ่ง
อ่าครับอาจารย์ครับ
อืม
นะครับ เราจะ คือในอิสลามสอนว่าใครก็ตามที่ปกปิดความชั่วของพี่น้อง อัลลอฮ์เขาจะปกปิดให้เขาด้วย
อืม
ความลับที่เขาไม่อยากเปิดเผยเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะปกปิดให้เขาด้วยแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบประจานผู้อื่นนะ
อืม
อืม
คุณเองก็จะต้องถูกประจานวันนั้น
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ย
อืม
คนเราถ้าคนความชั่วอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เขาทำเป็นส่วนตัวแล้วก็พยายามที่จะปกปิด
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ปกปิด
ครับ
ไม่ให้คนอื่นรู้
อืม
เพราะถ้ารู้แล้วอับอายเช่น อาจจะมีมุสลิมบางคนกินเหล้านะ
อืม
แต่เขาแอบไปกินเหล้าสมมุติ
ครับ
นะครับแอบไปกินเหล้าไม่ให้คนเห็น
ครับ
อืม
นะ ไม่ให้คนเห็นล่ะ
ครับ
ครับ
แอบซื้อแอบดื่มคนเดียวอย่างนี้
ครับ
อืม
ท่านจะไปเอาเข้ามาประจานไม่ได้
อ่า
อืม
ทั้งที่ว่าในสิ่งที่เขาทำนี่คือสิ่งต้องห้ามเลยนะ
ถึงต้องห้ามนั่นแหละเขาก็ต้องรับผิดชอบต่ออัลลอฮ์ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ยังไงครับ เปิดเผย
ครับ
การเปิดเผยเนี่ยอาจจะเป็นการชักชวนคนให้ทำถ้าเราเฉยถ้าสังคมเฉย
ครับ
ดังนั้นก็ต้องจัดการห้ามปรามคนเหล่านี้ คุณอาจจะห้ามปรามเองนะ
ครับ
ด้วยการไปบอกให้หยุด
อืม
ถ้าห้ามปรามไม่ได้ก็ต้องใช้อาศัยคนที่มีอำนาจ
อืมอืม
ก็คือผู้นำที่มีอำนาจใช่ไหมครับอาศัยอำนาจทางกฎหมายอำนาจทางสังคม
อืม
มาห้ามปรามตักเตือน
อืม
อื ม
นะอย่างนั้นไม่ใช่ เราห้ามปรามก็ไม่ห้าม
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เอาเพื่อนไปประจาน
อืม
มันไม่ได้หรอก
อืม
นะครับอย่างดีถ้าคุณไม่อยากจะให้คนคนนี้ทำชั่วอีกก็คือแอบไปบอกกับผู้นำตำรวจน่ะใช่ไหมบอกว่านายคนนี้มันกินเหล้า
ครับ
ครับ
นะ ไปแล้วก็หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้สิ่งที่เขาแอบพยายามแอบทำเนี่ย
อืม
มันแพร่กระจายกระทั่งสร้างความอับอายขายหน้าแก่ผู้ทำชั่วซึ่ง
ครับ
ถ้ามันแพร่กระจายมันจะเป็นดาบสองคมคือความชั่วที่แพร่กระจายเป็นเหมือนดาบสองคม
อืม ครับ
อืม
ด้านหนึ่งอาจจะเป็นการทำให้คนคนนี้ก็คือหยุดก็ได้แต่
อืม
อืม
ด้านหนึ่งมันเป็นการเผยแพร่ความชั่วออกไปซึ่งพอยิ่งเนิ่นนานวันเข้ามันกลายเป็นว่าการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่ อืม
อื
เพราะว่าความชั่วมันดาดดื่น
ม
ครับอืม
ครับครับครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
นั่นนี่แหละให้พยายามปกปิดความชั่วใดๆก็ตามที่คนเขาทำเนี่ยคนที่ทำชั่วเนี่ยเขาไม่ได้ เขาพยายามปกปิดตัวของเขาเองไม่ได้คิดจะไปทำให้ใครเดือดร้อนจากการที่เขาทำชั่ว
นี่เราไม่ได้ปกป้องความชั่วนะ
ไม่
คนชั่วนะ
ใช่แต่นี่คือการสกัดความชั่วไม่ให้แผ่ลามมากขึ้นด้วยซ้
เอา
อืมอืม
ำใช่ไหมครับ แล้วก็หรือคนทำซีนาก็เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมครับ ถ้าคนรู้ว่าคนนี้คนเป็นคนซีนาแต่ถ้าไปบอกเนี่ย
อืม
ใช่ไหมครับ คุณก็ต้องบอกเพื่อให้มีการลงโทษสิครับแต่
อืม
อ่า
แค่ไปประจานในวงน้ำชาอย่างนี้
อ่า
นั่นคือประจานแล้ว
อ่า
คุณไปบอกไม่ได้เพราะไปแค่ไปพูดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจะไปลงโทษคนซีนาเป็นคนดื่มเหล้าก็ไม่ได้
อืม ครับ
อืม
เพราะคุณไม่มีอำนาจคุณก็แค่นินทาก็ไปเรื่อยแล้วก็เผยแพร่ความชั่วจากวงน้ำชานี้ไปวงโน้นวงนั้นพวกผู้หญิงก็พูดต่อต่อต่อกันไปอย่างนี้
อืม อืม
ถามว่ายับยั้งได้ไหมล่ะความชั่วมันยับยั้งไม่ได้
ครับ
แต่ความชั่วมันแพร่กระจายมากขึ้นโดยซ้ำเราจะพูดอะไรต่างๆในเรื่องความชั่วผู้อื่นก็ต้องพูดถ้าหากว่าการพูดนั้นสามารถยับยั้งความชั่วได้
อืม
อืม
อืมอืมอืม
สามารถยับยั้งให้เขาหยุดความชั่วได้ สามารถยับยั้งไม่ให้คนไปตกเป็นเหยื่อของความชั่วที่คนคนนี้กระทำ
อืม
นะครับ อ้าวสมมติคนคนนี้เป็นคนซอเลม
ครับ
นะเป็นคนซอเลมหลอกลว
ครับ
อืม
อืม
งประชาชนอะไรอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
เป็นคนหลอกลวง เราก็ จัดการยับยั้งความชั่วเนี่ยไม่ใช่แค่ไปประจานเขา
อืม
แต่ว่าต้องจัดการตำรวจสิครับ
อืม
ใช่ไหมให้ตำรวจรับรู้
อืม
แล้วก็แจ้งพี่น้องประชาชนว่าถ้าคนคนนี้มาชักชวนหว่านล้อมไม่ทำอะไรเนี่ย
อืม
อืม
อย่าได้ไว้วางใจนะเพราะว่าเคยมี
อย่างนั้นอย่างนั้น
คนที่ถูกหลอกอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ก็แค่นั้นเราทำเพื่อยับยั้งความชั่วแต่ไม่ใช่เอาเข้ามาเพื่อ ประจานไปทั่วสากลโลกอย่างนี้ไม่ได้
อาจารย์ อืม
อืมครับ
อาจารย์ครับ
ต้องมีเป้าหมายว่ายับยั้ง
ครับ
ครับ
นะครับยับยั้งความชั่วและยับยั้งคนที่จะตกเป็นเหยื่อของความชั่ว
อืม
นิดหนึ่งครับอาจารย์ครับพอดีถ้าทีนี้อาจารย์พูดว่าถึงผู้ที่ไปประจานคนอื่นมีความผิดและผู้ที่ฟังคนอื่นนะครับอาจารย์ครับตรงนี้สงสัยโดยส่วนตัวนะครับครับ
อ่า อ้าวแต่ที่
เออ
คำถามที่อาจารย์อับดุลบาซิตได้ถามนะครับหมายความว่า
ครับ อืมครับ
เราเป็นผู้ฟังใช่ไหมเราเป็นผู้ฟังติดตามข่าวสารโอ้ยสนุกเลย
ผู้ฟังครับครับ
<laughs> สนุกเลยนะครับพักสักครู่ครับ
<laughs> สนุก เออครับ
สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง 1,000 บาทต่อปี รับบัตร iPlus เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬารับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตะกาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร 084 744 1166 หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน
Give thanks to Allah
ครบรอบ 1 ปี รายการทีวีสำนัก
for the moon and the stars.
จุฬาเบิกฟ้าอิสลาม เปลี่ยนช่องออกอากาศ
Praise Him all day for what is and what was.
จากสถานีโทรทัศน์ ดาวเทียมไทยวิชั่น จานดำช่อง
Take hold of your iman,
138 สู่ช่อง Good Living
don't give in to shaitan.
จานดำช่อง
Oh, you who believe, please give thanks to Allah.
137 ออก อากาศทุกวัน เวลา 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เริ่ม 1 มกราคม
Allahu Ghafoor,
2560 เป็นต้นไป
Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin.
อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยู่ในช่วงชวนคิดชวนคุยครับรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามสนทนาอยู่กับท่านอาจารย์ดรวิสุทธิ์วิลลาเตะนะครับในเรื่องราวของ การนินทาเพื่อนชาวการรับฟังเรื่องราวการเปิดเผยความลับสิ่งที่ไม่ดีนะครับต่อสาธารณชนและก็การบริหารความจริง หรือว่าความไม่ดีเนี่ยนะครับในวิถีอิสลามนะครับก็มีชั้นและก็มีบริบทที่อาจารย์ดรวิสุทธิ์วิลาเตะได้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ที่อาจารย์บาซิตบอกว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีนะยังไงต้อง
ครับ อืมครับ ถ้าเราเป็นผู้ฟังนะครับเราสนุกเลย
ผู้ฟังโอ้ สนุกฮะสนุก
อืมได้เลยฮะ
โอ้โหมันเหลือเกินฟังเรื่องชาวบ้านนะอาจารย์ยังไงเราผู้ฟังแล้วตอนนี้ติดตาม
ครับ
อืม
คือบางที
ข่าวสารที่น่าติดตามซื้อหนังสือพิมพ์ติดตามรายการนั้นรายการนี้โอ้เรื่องนี้
เออ อืมใช่ครับ
มันเลย
คือ คุณ ติดตามข่าวคราวเนี่ยนะครับ
ครับอืม
คุณติดตามก็ต้องดูวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นใหญ่เป็น
อืม
โอ้
หลัก
ครับอืม
ครับ
เรา ติดตามเพื่อที่จะให้ป้องกันตัวของเราเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคนชั่ว
อ่า
โอ
เพราะต้อง
อืม
้
ยอมรับในสังคมมีคนหลอกลวงเยอะ
ครับใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ติดตามแล้วติดตามไปว่า
อืม
มันเป็นจริงเป็นเท็จยังไง
อืม
นะเรื่องไปถึงศาลแล้วบางทีคนที่ถูกกล่าวหาว่าทำชั่วหลอกลวงอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม
อืมอืม
ครับอืม
นะครับเราก็จะได้รู้
อืม
ครับ
เรียกว่าเป็นการให้ความรู้เพื่อให้ตัวเราเองหนึ่งไม่ตกเป็นเหยื่อ
อืม
อืม
สองจะได้รู้ความจริงว่าใครจริงใครเท็จระหว่าง คนที่ถูกคนที่กล่าวหากับคนที่ถูกกล่าวหา
อืม
อย่างนี้ก็ไม่น่าจะเป็นมีอะไร
อืมอืม
นะครับแต่ถ้าเป็นการเสพข่าวชั่วรับฟังอะไรก็ได้ที่เป็นการนินทาคนอื่นแต่ฉันจะเข้าไปฟังนะอย่างนี้ก็มันเป็นเหมือนการเสพอาจม
อืม เออ
นะ
โอ้ครับ
มันเป็นเหมือนการเสพอาจมนะ
อยู่ที่วัตถุประสงค์
อืม
ใช่ใช่ใช่คุณไม่รับฟังอะไรเพื่อความสะใจแล้วจะได้ไปบอกต่อ
อืม อืม
ใช่
คือ
มันสนุกไง
ไม่ได้ไปบอกต่อไง
นั่นแหละครับ
ครับ
ที่เรารับฟังเนี่ยนะ
อืม อืม
อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
บางทีคนอื่นก็คนที่เราฟังมาก็พูดแค่คืบหนึ่ง
อืม
อืม
ก็ไปต่อไปเอกเป็นศอก
อืม ใช่ครับ
ใช่
โอ้
อืมครับ
ไหมครับก็ ไปบอกต่อ
มันไม่มันไงต้องใส่ไข่ไปอีก
ไปบอกต่อ อย่างนี้แน่นอนครับก็บาปนะ
ต่อเติม โอ้โอ้
อืม
ก็เป็นบาปบางทีเราไม่เจตนาจะฟัง
อืม
อืม
อยู่ๆนั่งคุยกันเฉยๆ
อืม
แล้วคู่สนทนาของเราก็เกิดพูด
อืม
อะไรออกมาเนี่ยเรา
เออ
ใช่ครับ
ไม่ได้ตั้งใจนะอย่างนั้นก็ไม่
อืม
อ๋อ
เป็นไรนะอินชาอัลลอฮ์นะครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเมื่อรู้ว่าคนคนนี้เขา กำลังนินทา
อืม
พี่น้องคนบุคคลที่สามนั่นเขาไม่ได้อยู่ในที่นี่แล้ว
อืม
นะครับเราก็ควรจะเตือน
ครับ
ผู้พูดว่า ท่านกำลังนินทานะท่านมีหลักฐาน อะไรไหมหรือแค่พูดได้ยินเขาฟังมา
ครับ
ถ้าแค่นั้นก็อย่าพูดเลย
อืม
อืม
นะมันจะเป็นบาปเปล่าๆอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังท่านเข้าไปเถอะ
อืม
นะอย่าฟังเลย
ลุกขึ้นไปเลย
นะครับ ลุกขึ้นไปเถอะ
โอเค
ถ้าเตือนกันแล้วเนี่ยบอกกันแล้วว่าอย่านั่นเลยนะ
ครับอืม
แต่ถ้า เรื่องนั้นมันมีมูลมี
อืม
อะไรต่างๆแล้วจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าป้องกัน ไม่ให้พี่น้องของเราคนอื่นๆตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง
อืม ครับ
มิจฉาชีพพวกมิจฉาชีพอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ ครับอืม
อันนี้ก็พึงรับฟังไว้เพื่อที่จะป้องกันตัวของเราและพี่น้องของเราว่าตอนนี้นะพวกมิจฉาชีพมันมาไม้นี้ไม้นี้ไม้นี้
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
อันตรายถ้าเราไปเชื่อเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวแชร์ลูกโซ่เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ใช่ไหมครับ
อืมครับ
อะไรอย่างนี้ก็ควรจะรู้ไว้บ้าง
อืม
อืม
เพื่ออะไรครับไม่ใช่เพื่อไปประจานต่อแต่ป้องกันตนเอง
อืม
ป้องกันตัวเองและป้องกันบุคคลที่เป็นที่รักของเราว่าอย่าได้เป็นเหยื่อของคนแบบนี้ ก็คือมันดูวัตถุประสงค์นั่นแหละเป็นใหญ่นะครับอันรุมุตบิมากอซิดิฮะ
อืม อืมอืม อืม
ตามหลักการของเรา
อืมครับแล้วยิ่งทุกวันนี้อาจารย์บาซิดครับ
นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวของ คนเนี่ยเป็นเจ้าของสื่อ
อืม
คือมองย้อนกลับมาที่พวกเราก็คือสื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนนี่ก็คือ
ครับ ใช่ครับ
สื่อมวลชนพอฟังอาจารย์ไปเนี่ยนะครับก็ฟังอาจารย์วิสุทธ์เล่าไปเนี่ยก็ทำให้
ครับ
คิดถึงเหมือนกันว่าเราถูกพร่ำสอนเกี่ยวกับเรื่องราวของจะต้องค้นหาความจริง
อ่าครับ
ค้นหาความจริงเอาความไปขาย
ใช่ครับ
เพราะว่าสังคมสาธารณะก็จะให้ความสนใจและก็
ครับ อืม
เรื่องราวข่าวคราวอย่างนี้ก็จะได้รับความสนใจ
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้อาจารย์เป็นนักคอมพิวเตอร์ <laughs> อาจารย์บาซีเป็นนักคอมพิวเตอร์นะครับนัก forward นักเรียกว่าทั้งเมลทั้ง
ครับ
อะไรนะ Facebook
ครับ เฟซบุ๊กครับไลน์
ยังไง
<laughs> ครับเยอะแยะเลยครับ <laughs> เดี๋ยวข่าวนู้นข่าวนี้มาบางครั้งในไลน์เองนะครับ
<laughs> ครับครับ ครับ
ไลน์เองเนี่ยเขาต้องแชร์ก่อนชัวร์นะครับ
อืม
ชัวร์ก่อนแชร์อย่าแชร์ก่อนชัวร์นะครับเนี่ยมันต้องฟังรายการอัปเดตอยู่เรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นบางทีน้ำมะนาวกับโซดา
เอาชัวร์ก่อนแชร์ อ่า
ที่ไม่จริงนะครับอันนี้ในไลน์แชร์ก่อนชัวร์เนี่ยเขาจะออกมากลั่นกรองข่าวพวกนี้ก่อนนะครับนี่สำคัญมากๆเลย
อืม ครับยิ่งลักษณะอย่างนี้ครับอาจารย์เพราะว่า
ครับอืม อ่า
มันต่อมันบอกกันไวมากทีเดียวทุกวันนี้ถ้าในความจิตสำนึกถ้าหากว่า
ใช่ครับอืม ต้องกลั่นกรอง
ที่เรามันเป็นไปตามอารมณ์ที่เราอยากจะบอกข่าวกับเพื่อนๆอาจารย์
อืม
และก็บอกข่าวดีด้วยอะไรสิ่งที่ไม่ดีของเพื่อนแต่มันออกไป
อืม ครับ
เป็นทวีคูณเลย
ครับ
นะครับในพึงสำนึกตรงนี้ครับอาจารย์ที่ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องของการ บริหารชั้นความจริงความลับต่างๆในมิติอิสลาม กับเรื่องราวที่ เราเป็นเจ้าของสื่อ
อืม
เราเป็นเจ้าของสื่อ <laughs> ทุกวันนี้นะครับบุคคลธรรมดาโดยทั่วไป
ครับ ต้องเรียกว่าช่วยกันรณรงค์ช่วยกัน บริโภคข่าวที่เป็นจริงแล้วก็แชร์ในสิ่งที่มันเป็นจริงๆกันนะครับ
ครับ
ช่วยกันกรองตรงนี้ให้ดี
ครับสิ่งนี้
เรื่องแชร์เนี่ยผมคิดว่า
ๆอ่าครับ
เราอย่าแชร์ในเรื่องที่ชั่วยกเว้นการแชร์นั้นจะเป็นการแชร์เพื่อ
อ่า
ให้เป็นอุทาหรณ์
อ่าครับได้ครับอืม
แก่ผู้อื่น
อืม
ครับอืม
ถ้าแชร์เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องความชั่วส่วนตัวอย่าแชร์
อืม อ่า
ครับ
เท่ากับช่วยประจาน
ใช่ครับอืมอาจารย์
ครับ
นะเท่ากับช่วยประจานครับ
อืม
ถ้าจะแชร์ในเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะครับควรจะเป็นการแชร์ก็คือหากการแชร์นั้นสามารถที่จะยับยั้ง
อืม อืม
ไม่ให้คนเนี่ยไปตกเป็นเหยื่อ
ครับ
ของ
อืม
คนนี้
ครับ
คนตั้งตัวเป็นหมอผี
อืม
ใช่ไหมครับตั้งแต่เป็นหมอผีแล้วใครไปก็เรียกเงินแล้วก็ทำมนต์ชีริกอะไรต่างๆให้
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็อะไรครับบางทีก็ อย่างเช่นในสังคมมุสลิมเองบางทีผ่านไลลาตุลกอดร
อืม อืม
คืนแห่งอัลกอดร
อืม
ใช่ไหมครับจะมีคนอ้างว่า
อืม
เมื่อคืนฉันเห็นไลลาตุลกอดร
เออครับครับ
อืม
แต่ในน้ำของฉันที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วต่อไปนี้แล้วก็มาบอกว่าอย่าไปเชื่ออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เราเพื่ออะไร
เออ เออ อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้คนเนี่ยตกเป็นเหยื่อ
อืม
อืม
แล้วก็ป้องกันการชีริกอะไรต่างๆได้แล้วก็
อ๋อ
อืม
มาแชร์อย่างนั้นได้
ครับ
อืม
นะครับแต่ต้องไม่เน้นการประจานตัวบุคคล
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ไม่ใช่เน้นประจานตัวบุคคล
แล้วพออาจารย์พูดตรงนี้นะครับผมนึกถึงว่าการเรียกการกระเซ้าในเรื่องผู้นำนี่จะตกเป็นเหยื่อของการกระเซ้าเย้าแย่เยอะทีเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้นำในส่วนไหน
อ่าฮะ เออ ครับ อืม
เชื่อไหมครับอาจารย์ประสิทธิ์นะครับอาจารย์ดร.วิสุทธิ์บิลาเตะยังเคยโดนตัดต่อภาพอาจารย์โดนตัดต่อภาพผมก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะอาจารย์ไปเป็นใส่เครื่องแบบ <laughs> อาจารย์ลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม อืมครับอืม เออ เออครับอืม
มันเกิดขึ้น <laughs> ที่อาจารย์เราจะต้องกระตุกกระตุ้นในส่วนของ
อื ม
นั่นคือการประจานไงแล้วก็มันเข้าข่ายการประจานนะของผมแล้วก็ท่านประธานอิสลามปัตตานี
ครับอืม อืม
ใช่
ประธานอิสลามนรา
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม
แค่เห็นต่าง
อืม
อืม
ก็ทำไปให้ผมสมมติใส่เสื้อเป็นชุดตำรวจ
อืมครับ
ใช่ไหมครับท่านบาบอเมใส่ชุดทหาร
อืมโอ
ครับ
้
แล้วก็มีแต่งชุดบาบออีก็แต่งชุดข้าราชการ
ครับ ครับ
ก็เป็นการประจานเป็นการใส่คล้ายว่า
อืม
สามคนนี่เป็นมือเป็นไม้ให้ระบบราชการ
อืม อืมอ่าครับ
ใช่ใช่ใช่
นะครับอะไรอย่างนี้ต้องการสื่อสารอย่างนั้น
อืม อ่าครับ
ซึ่งทั้งที่ตัวเองเนี่ย ไม่เคยได้มาฟังคำพูด
อืม
ไม่ได้รู้ถึงวัตถุประสงค์ไม่ได้อะไรต่างๆ
อืม
อืมครับ
ทำไปแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการคือเจตนาก็คือการประจาน
อืม
อืม
discredit อะไรต่างๆให้เกิดขึ้น
อืมอืม
ครับ
ซึ่งนี่แหละครับที่เรียกว่าประจาน
อืม
อืม
ที่เรียกว่าประจานซึ่งเราถือว่าเป็นการ ซูอิซอนในหนึ่ง
อื
อัลกุรอานบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุจตะนิบูกะซีรัมมินัซซัน
ม อืม
อินนะบะฎัซซันอิส
อืม
ก็คือผู้มีอีหม่านทั้งหลาย
ครับ
จงห่างไกลจากการมองผู้อื่นในแง่ไม่ดี
อืม
ห่างไกลซะเถอะ
ครับอืม
นะครับกะซีรัมมินัซซันเนี่ย ที่คิดไปเองอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดเนี่ย
อืมใช่ครับ
อิจตะนิบูแปลว่าห่างไกลไปเถอะ
ห่างไกล
อืม
เพราะอะไรครับเพราะการคิดคาดคิดไปเอง
ครับ
โดยไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลยืนยันเนี่ยอิสมอนเป็นบาป
อืม
อัลลอฮ์บอกว่าเป็นบาป
อืม อืม
อืม
นะครับพอคุณคิดอย่างนี้แล้วคุณไม่เคยไปหาข้อมูลอะไรต่างๆคุณประจานก่อนแล้ว
ถ้า
อืม
นะเป็นอย่างนี้มัน
หากเป็น อืม
ใช่
เป็นทั้งการ ประจานเป็นการนินทาผู้อื่นซึ่ง
อืม อืม
เมื่อคุณไปทำเนี่ยคนอื่นเขาไม่แทบจะไม่ได้ว่าคุณไปพูดลับหลังเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับอืมถูกต้อง
อืม
คนอื่นเขาไม่ได้ ไม่มีโอกาสได้ป้องกันตัวเองไม่มีโอกาสได้ชี้แจงอะไร เท่ากับว่าคุณไปทำเหมือนทำกับศพ
อืม
ใช่ครับเหมือนทำกับศพศพไม่มีโอกาสที่จะชี้แจงอะไรอีกแล้ว
อืม ครับ
ในกุรอานจึงบอกว่าคนที่นินทาว่าร้ายผู้อื่น
อันนี้ก็
ประจานคนอื่นไปทั้งที่ไม่ได้มีข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยนะครับเป็นเหมือน
ครับ อืม
เรียกว่าเป็นเหมือนคนที่กำลังกินเนื้อศพ
อืม
นะ
อืม
ครับ
เหมือนคนกินเนื้อศพ
อืม
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม
ใช่
อืม
แต่คุณพูดเอามันเนี่ย
อืม
พูดเอามันอย่างเดียว
อืม
ว่างั้นเรื่องจริงนั่นแหละ
ครับ
อืม
แต่คุณไม่ได้พูดเพื่อการ สั่งสอนตักเตือนผู้อื่นว่าอย่าทำแบบนี้อย่าไปเป็นเหยื่อเขาอย่างนั้นอย่างนี้คือไม่มีน้ำใสใจจริง
อืมอืม ครับ อืม
อืม
แค่พูดเพื่อให้คนอื่นเสียหาย
อืม
พูดว่าตัวเองจะได้มีหน้ามีตาว่าได้ช่วยคนอย่างนี้นะ
อืม
อัลลอฮ์รู้เรื่องจิตใจเจตนาของคุณแน่นอนครับคุณก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังกินเนื้อของซากศพที่ตายแล้ว
ครับ อ๋อ
อืม
เนี่ย
ครับ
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 อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ญะซากัลลอฮ์ค็อยรอนนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ตอบแทนความดีให้กับ
อืม
อาจารย์ดร.วิสุทธิ์ วิลาเตะนะครับอาจารย์อับดุลบุหมัน
เป็นบาซี
อับดุลบาซิดบุหมัน
ครับ
<laughs> นะครับแล้วก็ท่านผู้ชม
ครับ
และทีมงานรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามรวมทั้งผมฮะญิดอาวุธบุตรอาดัมด้วยนะครับในเรื่องราวที่
ครับ
เป็นความปรารถนาดีนะครับที่เราหยิบยกเรื่องราวของการ ชอบฟังผู้คนที่ชอบฟังเรื่องของชาวบ้านและก็ชอบที่ นำเรื่องราวของชาวบ้านไปบอกต่อนะครับ ในวิถีอิสลามเป็นอย่างไรที่ท่านดร.อาจารย์วิสุทธิ์ วิลาเตได้บอกไปนะครับก็พึงระวังนะครับในการบอกเล่า เรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะการที่เรามีสื่อมีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ สุ่มเสี่ยงเหลือเกินหากว่าได้เข้าใจถึงวิถีอิสลามแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับนั่นคือความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาที่เราจะได้ส่งต่อข่าวดีมันทวีคูณเหมือนกันไม่ต่างอะไรก็เราส่งข่าวที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่เหมาะสมมันก็ทวีคูณในทางลบนี่คือความปรารถนาดีของรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามในช่วงชวนคิดชวนคุยครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับอินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง 1,000 บาทต่อปี รับบัตร iPlus เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬารับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตากาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร 084 744 1166 หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน ร่วมกันค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลาม กับสำนักจุฬาราชมนตรี ในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลาม ร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ดุลยภาพและความสมานฉันท์เพื่อความมั่นคงของประเทศและอุมมะห์